สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะฮะเบนจามินวานีนะฮะที่โคราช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 ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ที่ The Mall โคราชเราอยู่กันที่ The Mall โคราชแล้วเราอยู่เวทีโคราช ตอนนี้นะฮะเพื่อนเราก็กำลังซ้อมกันอยู่นะฮะส่วนผมนะเบนจามินวานีก็จะเข้าไปดูบรรยากาศอันครื้นเครงตื่นเต้นนะฮะ แต่เวทีนะขอบอกว่าเล็กลงนะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าถ้าเวทียิ่งเล็กลงเราก็ยิ่งใกล้ชิดนะครับผมแต่ไม่ใช่ใกล้ชิดคิดไกลนะฮะขอโปรโมทเพลงสักหน่อยนะครับผมตอนนี้ผมจะเข้าไปแล้วนะฮะ
น้องๆไปไหนครับ
ผมเข้าไปดูครับ
น้องมีบัตรหรือเปล่าครับจะเข้าไปข้างใน
อะไรนะครับ
น้องมีบัตรหรือเปล่าครับจะเข้าไปข้างใน
มีครับ
ไหนครับ
นี่ฮะผมเป็น artist ผมเป็นเบนจามินวานีฝรั่ง
มันจะเป็นวานีไหนครับ
คนที่ร้องเพลงใกล้ชิดคิดไกล
ผมไม่รู้จักครับเพลงนี้ผมรู้จักแต่เพลงไม่มีใครดีกว่าครับแท็กที่11ครับไปฟังครับ
ไปแล้วล่ะ <laughs> ความแตกต่างครับน้ำแข็ง <laughs> อิมแพคนะฮะผมรับรองอิมแพคนี่เป็นเวทีที่ใหญ่กว่าใช่ไหมครับ
เวทีใหญ่กว่าครับ
<laughs> และโคราชเป็นไง
โคราช
แรงนี่แรง
โคราชเวทีจะกระทัดรัดนิดนึงจะแบบ
แต่ความใกล้ชิดมันแน่นหนักแน่น
ช่วยตัดคำว่าใกล้ชิดคิดไกลออกไปได้ไหมจะโปรโมทอะไรนักหนา นี่คือเวทีแตกต่างกันแต่ว่าก็แบบได้แบบสัมผัสคนดูได้ง่ายขึ้นนะ
มากกว่า
คือแต่ละเวทีแต่ละภาคเนี่ยมันก็แตกต่างกันแล้วจะแตกต่างกันทั้งการแสดงและก็เพลงด้วยครับ
ใช่ครับแต่ละมุกก็จะไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
เราจะปรับแปลงมุกให้เท่ากับทุกภาคครับผม
ปรับแปลงมุก
ปรับแปลงมุกให้เข้ากับทุก
พูดยังไงของมันว่าปรับแปลงมุก
ผมจะบอกว่ามุกไม่เหมือนกันทุกที่นะฮะและอยากให้ท่านผู้ชมมาติดตามกันนะผมไม่ว่าทุกภาคภาคไหนมากันเยอะๆนะฮะ
แล้วเพลงจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
นึกย้อนเรื่องเก่าคราวนั้น ที่เราเอาแต่ร้องเอาแต่ฟูมฟาย เรื่องที่เธอนั้นทิ้งฉันไป อาจจะทำชีวิตวุ่นวายแต่ไม่อาจทำให้ถึงตาย
สถานไปจากใจ จะบอกเธอยังไง พูดไม่ออกก็พูดไม่ค่อยออกเธอไม่รู้หรอกว่าฉันจะบอกว่า I like you I like you กลัวหัวใจจะไหว
ฉันไม่ถอยอยู่แล้วเพราะมีเธออยู่แล้วเธอนะเธอนะเธอรู้ว่าไว้อย่ามาไกลชิดเดียวคิดไกลหากเอาจริงแล้วเธอจะทำไง ห้ามได้แค่สมองแต่ไม่รับรองหัวใจ รักฉันรักฉันรักเธอมากมายรู้เปล่า
อย่ารอห้ามฉั ให้คิดถึงเธออย่าเลยโทษฉันไม่เคยห้ามใครที่เธอไปรักเขาทั้งใจ ไม่เคยคิดไปห้ามสักคำต่างคนต่างรักไปก็แล้วกันใจเธอให้เขาใจฉันให้เธอให้เราเสมอ เท่าเทียมกันปล่อยให้ใจได้รักไป ตามต้องการ หากเขาไม่ทิ้งกัน ตัวฉันคงไม่มี ทางที่จะได้พบกับเธอจะได้รักกับเธอคงได้เจอคนที่ดี หากฉันไม่เจ็บช้ำในวันนั้นคงไม่มีวันนี้ ขอบคุณจริงๆที่เขาทิ้งฉันไป ขอบคุณจากใจกับรักที่เสียไป ทำให้ฉันได้รักเธอ
และฉันไม่พร้อมจะเป็นคนดี ฉันไม่พร้อมที่จะมีใคร ก็เพราะว่ารักคือความจริงนั้นยิ่งใหญ่ อย่างฉันคงไม่พร้อมที่จะรักใคร ปล่อยฉันให้เงาเงาอยู่อย่างนี้ไป ไอ้คนอย่างฉันไม่มีใครดีกว่า
ฉันทนไม่ ได้ เลยสักที หากตรงนี้ไม่มีความรัก ที่นึกว่าเคยหลงจนหมดทาง
อ๋อคราวนี้ก็ตั้งแต่ AF6 แล้วนะคะที่เราเจอกันแล้วก็คราวนี้มาที่ AF7 สำหรับการทำงานกับน้องๆในครั้งนี้เนี่ยน้องๆแต่ละคนก็บางคนอาจจะเห็นว่าน้องๆบางคนอายุน้อยอยู่เลย แต่ว่าทุกคนก็มีความเป็นนักแสดงแล้วก็มีความเป็นนักร้องความเป็นสตาร์ในตัวเองมาก ก็ทำให้โชว์อย่างต่างๆเนี่ยที่เราทำกันวันนี้ก็สามารถที่จะให้คนดูเนี่ยดูและสนุกสนานนะคะหรือว่าได้รับชมสิ่งที่ มีความสุขอะไรเงี้ยค่ะกลับไปนะคะทุกคนเพราะว่าน้องๆทุกคนก็เต็มที่ทุกคนค่ะตอนนี้เรื่องราวมันจะเปลี่ยนไปจากกรุงเทพที่เราดูที่ Impact ไปนิดหน่อยนิดเล็กน้อยแต่หากว่าจริงๆแล้วปรับเปลี่ยนเพื่อให้เหมาะกับแต่ละจังหวัดนั้นๆนะคะให้กระชับแล้วก็สนุกมากขึ้นนะคะงั้นอย่าลืมมาดูนะคะ
ละครในคอนเสิร์ตนะคะที่ Impact ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกเพราะว่าน้องๆทุกคนตั้งใจที่อย่างที่ปอบอกนะคะ จะมอบให้เป็นของขวัญ ส่วนของขวัญนี้ก็จะนำพาไปทุกภาคนะคะตอนนี้เราอยู่ที่โคราชแล้วก็จะเหลือที่เชียงใหม่แล้วก็สุราษฎร์นะคะ ซึ่งของขวัญก็จะเป็นละครเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะมีอะไรที่พิเศษไปเรื่อยๆค่ะแต่รับประกันความสนุกเหมือนเดิม winner ของเราน้องปอก็จะมี อะไรมาเซอร์ไพรส์เขาก็จะไม่ออกมาแบ๊วๆเหมือนเจ้าชายคนเดิมที่นะ Impact เขาก็จะเปลี่ยนอะไรบางอย่าง มีอะไรหลายอย่างให้เซอร์ไพรส์ค่ะ ความสามารถพัฒนาเยอะมาก เพราะว่าจริงๆละครเราทำตั้งแต่ในบ้านใช่ไหมคะเอาง่ายๆเลยตอน week แรกอะตอนนี้ไม่ทำละครเลยคือเราก็ไม่คิดว่าเด็กพวกนี้มันจะ พวกเขาไม่ใช่มัน <laughs> พวกเขาเหล่านี้เนี่ยจะเล่นละครเวทีได้ แล้วก็ถือว่าพัฒนาการสูงมาก แล้วก็ความเป็นละครเวทีเนี่ยมันยาก มันมีเรื่องการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเราด้วยวัย 15 เนี่ย คือเขาทำได้ ขนาดนี้เนี่ยถือว่าเก่งมาก โดยเฉพาะที่พวกอย่างเช่น เจ้าบอสเราที่โอ้ยมา week แรกมา มาเป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งมาก ทุกคนโตมากอย่างบางคนที่มีศักยภาพอยู่แล้วอย่างมีนก็แบบยิ่งพากันแล้วเขาจะพากันทั้งกลุ่มไปเขาไม่ได้แบบไปคนเดียวเขาไปกันทั้งกลุ่มจริงๆ AF7 อ่ะก็ขอฝากคอนเสิร์ตนะคะ ตอนนี้เหลือที่ เดี๋ยวเราจะไปกันที่เชียงใหม่อาทิตย์หน้านะคะ แล้วก็ที่สุราษฎร์ก็อยากให้ทุกคนตามไปดูนะคะ ถึงแม้ว่าจะดูคอนเสิร์ตแล้วก็ขอให้ดูซ้ำอีกเพราะรับรองว่ามันจะไม่เหมือนเดิมแน่ๆค่ะ ของขวัญจะพิเศษพิเศษพิเศษขึ้น
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟ้าฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาด้วยใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ Yeah. แต่แค่ได้มีแฟนจะเชียร์
ขอขอบคุณ